โลกสวัสดีชาวไทยชาวต่างชาติทุกๆท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาดู ยินดีต้อนรับอยู่ช่อง <laughs> สู่ช่องยิปซีสะท้านแมจิก ต้อนรับตอนท่านสมาชิกใหม่ที่เข้ามาชมด้วยนะครับ แปลกหูแปลกตาหน่อยนะครับ หายไปนานกลับมาแล้วครับ ไปเที่ยวมาครับ ไป <laughs> เที่ยว โอ้ย บางครั้งนะครับบางครั้งเราควรจะรู้ เราจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองแหละว่า ดิ้นรนไปก็เจ็บตัวยิ่งสู้ยิ่งแพ้ยิ่งสู้ยิ่งโดนนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีก็ต้องยอมสงบ เงียบเก็บตัวปล่อยให้พายุคลื่นมันพังพนะอะไรก็ปล่อยมันไป เราก็อยู่นิ่งๆสร้างบารมีไปด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนะครับทำบุญทำทานอะไรบ้างนะครับ ปัญหาที่เจอมันจะเบาบางลงนี่คือเรื่องจริงนะครับ ผมผ่านวิกฤตมาได้เนี่ยก็เพราะว่าผมสวดมนต์ไหว้พระทำบุญใส่บาตรเนี่ยแหละครับ ทางนี้เป็นทางด่วนที่ดีด้านหนึ่งของไทยพุทธนะครับ ทุกคนมีพระพุทธเจ้าเป็นครูใหญ่ให้เราแล้วนะครับ ตื่นทำ ใหม่ มีคนบอกให้ผมทำแบบตื่นทำถ้าทำผมก็ทำได้ผมก็ทำช่องตื่นทำไมหรือทำช่องนี้แหละ ธรรมะคือธรรมชาติอะไรที่ฝืนธรรมชาติอะไรที่ไม่เหมือนธรรมชาติถือว่าผิด คุณที่ง่ายๆคุณจะได้บุญ หรือได้บาปกลับมาหลังจากที่คุณไปทำบุญไป สร้างความดี มันก็อยู่ที่เจตนาคุณคุณตั้งจิตถูกมาล่ะคุณทำด้วยวิธีธรรมชาติหรือฝืนธรรมชาติคุณเต็มใจ หรือคุณฝืนใจทำหรือคุณจำเป็นต้องทำทั้งที่ไม่เต็มใจไม่ได้นะครับ ผิดถูกดูที่เจตนาพระพุทธเจ้าสอนไว้นะครับเจตนานะครับ ความผิดเนี่ยอย่าง ปี เขาเรียกว่าอะไรอริยสงฆ์นะครับ อริยสงฆ์คือพระสงฆ์ที่มี บุญบารมีดีสูงอย่างหลวงพ่อปานและบางนมโคนะครับ หลวงพ่อปานของพระฤาษีลิงดำนี่ก็เป็นครูบาอาจารย์โหราศาสตร์โดยแท้จริงวันนี้ไพ่เป็นสีชมพูหลังจากผมสะกดจิต ฟังให้จบก่อน หลวงพ่อปานมีช่วงที่ท่าน บวชเรียนอยู่แล้วแม่ท่านป่วยแท้แม่ท่านไม่สบายไม่มีคนเลี้ยงดูไม่มีคนดูแลไม่มีคนช่วยเหลือด้วย หลวงพ่อปาน ท่านก็จัดการอุ้มแม่อาบน้ำอาบท่าป้อนน้ำป้อนข้าวป้อนยางท่านไป คนที่ไม่เข้าใจก็ดุด่าว่ากล่าวคนไม่เข้าใจก็อุ้ยเป็นพระไปจับผู้หญิงไม่ นะครับ ผิดถูกเขาให้ดูที่เจตนาพระพุทธเจ้าสอนหลวงพ่อปาน ไม่สนใจครับจนกระทั่งศิษย์ ทั้งหลายอยากรู้ว่ามันผิดหรือไม่ผิด ก็อย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกครับ ดูที่เจตนานะครับ อยากได้ความสุข ก็ทำอะไรที่มันสุข อยากได้ ความรวยก็ทำอะไรที่มันรวยๆทำแบบไหนก็ได้แบบนั้นคิดแบบใดก็ได้แบบนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมารับชมกันนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ที่ 10ตัดครับ ผมสะกดจิตหาไพ่ที่เป็นสีชมพูมานานแล้วในที่สุดผมก็ได้แล้ว โอ้โหลื่นลื่นลื่นมาก ลื่นจนไม่น่าเชื่อ ถือว่าดีมากนะกระดาษเพียงแต่ว่ามันบางไปหน่อยครับ สนนราคาก็ไม่ถึง100 บาทครับ หาดูได้ตาม แอปพลิเคชันขายออนไลน์อ่ะเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะครับดูสถานการณ์ของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับนี่ขึ้นมา9ไม้เท้า แปลว่าเบื่องาน เบื่อมากเบื่อจนจะอ้วกแล้วอะ อยากจะออกอยากจะเลิก แต่เลิกแล้วไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยเบื่อเบื่ออยากอยาก ทำอะไรเบื่อเบื่ออยากครึ่งกลางมักจะได้ผลงานไม่ดีนะครับอ้าว The World ครับไพ่ดีตับสองสำรับ ถ้าดูแปลกหูแปลกตาไปก็อย่าไปคิดอะไรมากครับมันเป็นสีชมพูครับผมชอบสีชมพู ไอ้ที่มันเป็นสีชมพูอ่ะส่วนมากมันเป็นสีเหลือง สีเหลืองเอาสีชมพูมาแทนสีเหลือง หนึ่งถ้วย ความรักออกอยู่ด้วยกันโลเลไม่แน่ใจนะครับ ไอ้นั่นก็ดีไอ้นี่ก็โอ้โห ไอ้นั่นก็ปากหวานไอ้นี่ก็เอาใจเก่งไอ้นั่นก็โคตรรวยไอ้นี่ก็โคตรดำไอ้นั่นก็โคตรจน มันดีไปคนละอย่างอยากได้ทุกคนเลยโลภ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 10 เหรียญ แล้วก็2ถ้วยนะครับ โอ้โห ถ้วยมีตั้ง4ใบ1 2 3 4เรื่องความรักเหรอครับเรื่องความรัก เนี่ย6ถ้วยเนี่ยคือคนรักเก่ากลับมาแน่ๆหรือไม่ก็จีบเด็กหรือเด็กมาจีบเด็กมาชอบนะครับเริ่มต้นใหม่บนความหวาดระแวงความอุปทานเนี่ย4ถ้วยนั่นหมายถึงยังตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่า หวานไว้เยอะหยอดไปทั่วไว้เยอะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายพอกันนั่นแหละครับเนี่ยถ้ามันขึ้นไพ่แบบนี้เลยเลือกไม่ถูกว่าจะเอาไงนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะ มัน ความเป็นคู่มันก็ควรจะมีแค่หนึ่งอ่ะ1 ต่อ 1อ่ะเท่ากับเป็นคู่ถูกไหมครับไม่มี2 ต่อ 2เพราะ2 ต่อ 2มันจะเป็น4เพราะต้อง1 ต่อ 1คุณต้องมี สามีเดียวและภรรยาเดียวอ่ะในทางที่ถูกต้องอ่ะ เพราะอะไรเพราะมันคือความวุ่นวายไงเพราะมันความที่ มันไม่มีความสุขอ่ะ มันสุขก็สุขอะไรชั่วครู่ชั่วยามอะไรเท่านั้นแหละครับ คนส่วนใหญ่ในช่วงนี้ก็น้อยอ่ะที่จะรักกันด้วย จากความจริงใจข้างในอ่ะมีเงินเป็น หน้าที่ มีเงินอะไรที่เป็น ตัวมาตรฐานวัดอ่ะเดี๋ยวนี้ เฮ้ย สงสารจริงๆสงสารตัวเองนี่แหละ <laughs> อ่ะโดยภาพรวมนะครับอย่างไพ่ใหญ่มี The World นะครับเป็นไพ่ดีของสำรับแปลว่ามันสมดุลตอนเนี้ยชีวิตคุณน่ะอุดมสมบูรณ์สมดุลนะครับครอบครัวกินดีอยู่ดี นั่นแหละครับนั่นคือความเป็นไปแต่ความเบื่อเนี่ย เบื่องานไม้เท้าไพ่การงานไม่เด่นนะครับไม้เท้ามีใบเดียวแล้วก็ มีไพ่ใหญ่ใบหนึ่งนะครับ ถ้าเด่นก็เกี่ยวกับงานต่างประเทศ งานตกแต่งต่อเติมงานที่เครื่องประดับตกแต่งบ้านอย่างเงี้ยทำบ้านทำจัดสวนจัดต้นไม้อะไรพวกเนี้ยเนี่ยใช่ถือว่าดี10 เหรียญแปลว่า ธุรกิจในครัวเรือนก็ได้หรือว่าคุณอาจจะใช้เงินของครอบครัวดำเนินชีวิตอยู่ ถ้าเป็นความรักใครพบกันแต่งกันช่วงนี้ก็ ถือว่าแต่งงานแล้วรวยนะพากันรวยนะต่อให้จนทั้งคู่ จำเตี้ยเลียดินยังไงแต่ถ้า10 เหรียญขึ้นแล้วคุณ จับคู่ไว้แล้วเป็นคู่เป็นแต่งงานกัน เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็ดีนะครับอ่ะต่อมานะครับเรื่องการเงินนะครับมี10เหรียญกับแจ็คเหรียญเนี่ย แจ็คเหรียญเนี่ย เรียกว่าไพ่เงินหมุนเงินหมุนใหญ่หมุนใหญ่หมุนใหญ่ก็คือ1หลัก 100,000 ถึง10 ล้านนะครับถ้าหมุนเล็กมันจะเป็น2ถ้วยเอ้ยไม่ใช่2เหรียญ2เหรียญคือหมุนหลักหน่วยไปจนถึงหลักหมื่น หมื่นกลางๆหมื่นต้นๆอะไรประมาณนี้นะครับ หมุนเงินเนี่ยจะแปลว่าหนี้สินก็ได้นะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกคนส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้ทั้งนั้นแหละครับ แล้วจะมาถามว่าหนี้หมดเมื่อไหร่ ผมตอบให้ได้เลยครับเมื่อคุณเขาใช้เงินเขาหมดนั่นแหละคุณจะหมดหนี้ ถ้าหมดหนี้แล้วจะเป็นยังไงต่อมันว่างมันเดี๋ยวมันก็หาเรื่องสร้างหนี้ใหม่เห็นปะเพราะฉะนั้นหนี้มันคือความสมดุล ต่อเขามีกันเป็นแสนล้านเขาก็ยังมีหนี้เพื่อมันถ่วงดุลอะประมาณนั้นแหละครับ ไม่เป็นหนี้มันเหมือนคนไม่มีอะไรอะ ความน่าเชื่อถือทางการเงินเท่าที่ควรอะไรเงี้ยที่เขาเรียกว่าเครดิตนะนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเมื่อใครมีหนี้มันเหมือนมีความน่าเชื่อถือทางการเงินนะครับ แต่ส่วนใหญ่ ไม่น่าเชื่อถือหรอกโดนฟ้องกันเป็นล้านเป็น10 ล้านคนละมั้ง ในช่วง <laughs> ผมก็โดนครับเพราะ ผมก็คือ1ใน10 ล้านคนที่เป็นหนี้ นะครับเรื่องการเงินเรื่องการงาน โดดเด่นเรื่องต่างประเทศต่างชาตินะทำอะไรเกี่ยวกับน้ำดีนะเกี่ยวกับเด็กกับผู้หญิงดีนะครับสถาบันการเงินก็ดีนะครับ แต่เบื่อเบื่ออยากอยากอ่ะ ก็ ถ้าเบื่อก็จงหยุดทำแล้ว เปลี่ยนไปเลยไปทำอะไรก็มีความสุขแล้วไปทำนั้นเพราะว่าคุณทำอะไรอยู่บนพื้นฐานที่ไม่มีความสุขอ่ะ มันจะได้อะไรดีไหมอ่ะ มันก็ทำไปเบื่อไปอึดอัดไปถูกไหมเพราะฉะนั้นทำก็ทำให้เต็มที่ไปเลยครับทำใส่ให้เป็น เต็มกราฟเต็มเกียร์ไปเลยนะครับ ให้มันรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยกันไปเลยนะครับ ต่อมาการงานการเงินต่อมาเรื่องความรักก็อย่างที่บอกไปแล้วตั้งเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่ามันมีทั้ง2ถ้วยรักแรกพบมีทั้ง6ถ้วยคนเก่ากลับมาหามีทั้ง ความรักที่เพิ่งจะเริ่มต้น ปลูกต้นรัก แล้วก็4ถ้วย เอาเป็นว่า ผมตีความแบบมักง่ายมันมีไม่ต่ำกว่า4คนนะบางทีอาจถึง6คนด้วยซ้ำ2 4 6ไง2 4 6ความรักจาก แอปพลิเคชัน มันจะเป็นรักแท้หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับแต่ว่า เจ้าชู้กันน้อยๆหน่อยครับขอร้องนะครับ โดนทิ้งผิดหวังกลับมาร้องไห้สมสารหมอต่อยให้นะครับ <laughs> ก่อนจะรักษาหมอขอต่อยก่อนครับ ความรักความรักที่แท้จริงมันเป็นอย่างไร รักแบบนี้รักฉาบฉวย รักหรือหลงเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับได้คนรักเก่ากลับมาได้เจอคนที่ถูกใจ นะครับพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเป็นครอบครัวผมว่าฝ่ายหนึ่งอยากอีกฝ่ายหนึ่งไม่อยาก คนวันอาทิตย์เนี่ยแหละ อยากก็อยากเป็นครอบครัวเริ่มต้นชีวิตครอบครัวดีๆสักทีหนึ่งแต่อีกฝ่ายกูไม่อยาก <laughs> ประมาณนั้นกูยังเผื่อเหลือป่ะ มันเบื่อเบื่ออยากอยากอ่ะเริ่มต้นมันเบื่อเบื่ออยากอยาก เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ คุณก็รู้อยู่แล้วเรื่องความรักถ้าคุณเจ้าชู้คุณหลายใจอ่ะสักวันคุณก็จะต้องโดนกระทำบ้างเหมือนกันคุณทิ้งเขาไว้คุณกระทำเขาไว้สักวันคุณก็ต้องโดนเหมือนกัน มันกลับมาเอาคืนแน่นะครับ การกลับมาของคนรักเก่าเนี่ยมันหมายถึงว่า เริ่มต้นรักกันใหม่ก็ได้นะครับ เป็นอะไรที่ถูกใจเพื่อจะ สร้างเงินสร้างรายได้ด้วยกันร่วมกันทำมาหากินนี่ก็ใช่นะครับ ถือว่าดีความรักก็ผมถือว่าดี ผมอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ถ้ารักกันจริงนะ แต่เลิกที่จะกักเริ่มที่จะ รักพี่เสียดายน้องได้แล้วครับ ไม่มีใครหล่อที่สุดสวยที่สุดในโลกครับ เพราะว่ามันต้องมีอะไรที่ดีกว่าอยู่แล้วเหนือกว่าอยู่แล้วงั้นสี่ถ้วยเนี่ย เทวดายื่นให้เนี่ยก้มหน้าก้มตาไม่เอาไม่เอาไม่เอากอดอกไม่เอาเว้ย อ้าวแล้วพ่อหนุ่มจะเอาอันไหนล่ะ ผมจะเอาทุกอันครับ โอ้ไอ้โลภ <laughs> ประมาณนั้นครับไพ่สี่ถ้วยคือความโลเลโลเลไม่โลเลไม่เด็ดขาดเป็นได้แทบทุกเรื่องแต่ว่ามันจะหนักไปทางความรักกับไพ่ความรักขึ้นตั้งเยอะ4ใบนะครับ6ดาบหมายถึง การปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติบ้างบางครั้งไม่ว่าจะเรื่องปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ปัญหาบางทีไม่ใช่ปัญหาของท่านหรอกอยู่ๆแล้วมันก็ อยู่ๆมันก็เลี้ยวแวบเข้ามาหาท่านมันกระโดดเกาะท่านสิงท่านประมาณนั้นเพราะนั้นถ้าเมื่อท่านเจอปัญหาให้ไปอยู่ใกล้น้ำให้ไป พักผ่อน เติมพลังงานปล่อยให้ปัญหามันตีกันมันเราไม่ได้หนีปัญหานะเมื่อเรียกว่าหนีปัญหาเรียกว่าตัวออกจากปัญหา หรือใครจะเรียกหนีก็ตามสบายครับไม่บังคับนะครับ โดยภาพรวมนะครับโดยภาพรวมคนเกิดวันอาทิตย์น่ะถือว่าดีมากนะครับถือว่าดีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะครับ กับความรักดูโดดเด่นการกินการอยู่นี่สุขสบายอยู่แล้วอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่คือภาพรวมนะครับบอกแล้วว่าผมจะดูแต่เป็น รวมๆกว้างๆเพื่อให้มันครอบคลุมคนหลายกลุ่มคนที่เกิดนี่แหละคนที่เกิดวันเนี้ยแหละ แต่ให้มันกว้างขึ้นนะครับก็จะมีบางคนที่ผมทายแล้วมันตรงบางที บางคนบอกวิเคราะห์แล้วไม่ตรงอ่านไพ่คุณไม่รู้ความหมายคุณไม่เข้าใจอย่างเงี้ย ก็สอบถามมาได้นะครับสอบถามมาได้ นะครับ ทางช่องแสดงความคิดเห็นหรือช่องคอมเมนต์นั่นแหละครับนะครับยินดีที่จะตอบนะครับยินดีที่จะ เป็นถังขยะให้ท่านเอาความทุกข์ความเครียดมาทิ้ง นะครับ สีชมพูสวยจังเลย นะครับก็ มีปัญหาอะไรสงสัยสอบถามได้ ท่านสงสัยท่านโลเล ทำให้ท่านเสียโอกาสนะครับ การโลเลก็ไม่แน่ใจหรือไม่กล้าเนี่ยมันจะทำให้ท่านเสียโอกาสมา ท่านลองมานั่งนึกดูว่ามันหลายครั้งหลายคราหรือว่ามันนานมาไหมเป็นแบบนี้บ่อยไหมแล้วเสียโอกาสมาเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น มุ่งมั่นที่จะถึงที่จะทำอะไรก็มุ่งมั่นในสิ่งนั้นนะครับอาจจะเหนื่อยก็พักนะครับท้อก็หยุดนะครับแล้วก็เดินต่อแค่นั้นเองชีวิตมันจะได้มีความหมายมันมีคุณค่าเมื่อมีเป้าหมายอ่ะถ้าคุณมีในการดำรงชีวิตอ่ะ คุณจะได้รู้ว่าตัวคุณเองมีค่านะครับแล้วก็จะอยู่ไปอย่างมีให้มันมีคุณค่ามากที่สุดเท่าที่เกิดมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นะครับขอบคุณที่ตามรับชมรับฟังกันจนจบคลิปนะครับขอบคุณ ท่านผู้ชมที่กลับเข้ามาชมใหม่นะครับแล้วก็ขอบคุณเยอะยินดีต้อนรับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับเข้ามาชมเป็นครั้งแรกหรือเข้ามาชมใหม่ครับก็ยินดีต้อนรับและสวัสดีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ติดขัดสงสัยอย่างไรก็สอบถามได้นะครับ ผมก็ขอกำลังใจจากท่านคนละ1ไลค์1แชร์นะครับแล้วก็การกดติดตามเพื่อให้เปิดการมองเห็นนะครับให้ช่องมันเติบโตถือว่าเรามาร่วม ทำงานด้วยกันนะครับผมเป็นคนทำงานท่านเป็นคน พิจารณาผลงานผม แล้วก็ให้คะแนนนะครับ ด้วยความเคารพรักอ่ะก่อนจากการขอ อำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับช่วยดลบันดาลให้ท่าน พบเจอแต่ความสุขความสมหวัง พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับอุดมสมบูรณ์ลาภยศเงินทองนะครับหน้าที่การงานให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้สมหวังสมความปรารถนาทุกอย่างที่ตั้งใจมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือและคอยชี้นำนะครับให้ท่านเดินทางที่ถูกต้องในทางที่ควรจะเป็นนะครับ มีความสุขมากๆรักตัวเองเยอะๆนะครับดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็ดูแลคนที่รักเราและเรารักด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ